สบายดีพี่น้องเบิร์ดสกูทุกคนพี่น้อง
ตื่นนอนแล้ว
สุดหล่อเขาก็ตื่นเลยเด้อพี่น้องเด้อตื่นเลยเนาะ ตื่นเลยมันเนาะ ตื่นเลยเห็นยัง
โอ้พี่บ้าตื่นแล้วบอก
ตื่นแล้วก็แม่ให้กินนม ก็แล้วเลยเนาะลูกกินนมแล้วเด้อพี่น้องเด้อ แม่มันก็ถูเฮือนเด้อพี่น้องเด้อ แสงเลยพี่น้องเนาะอืม หน้าซ้ำกระโตกนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ยลูกไปวัน ยิ้มแน่ ยิ้มแน่ ยิ้มแน่นะ
น้อยต้น
ยิ้มแน่นะ
เรื่องเรื่อง
ยิ้มแน่นะ สบายดีพี่น้องดู โอ้ย อืมอืมแนวคักขนาดพี่น้องเอ้ย
ใส่ไอ้หูไอ้คน
ยิ้มแน่นะ ยิ้มแน่นะยิ้มแน่นะ ยิ้มแน่ดู โอ้ที่วัดกล้องพี่น้อง จับไว้จับไว้ จับไว้แล้วก็ลาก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 ลูกนะ นั่น อันนี้เห็ดเองเองเด้อ ตัวเห็ดเจ้าของเองเด้อเด้อ เออ เออ เอาอีกอย่างนั้นลิ้นไปเคกหัวตัวเองพี่น้องก็เจ็บเลยเนาะเออ
อืม เฮ้ย
เอาเมียกับสบายดีพี่น้องนะตาอ้น
สบายดีพี่น้อง
ถูเพื่อนเนี่ยพี่น้องหลังจากเพิ่นกวนแล้ว เหมือนกับมันเป็นยุทธวันศิลเนาะเอาย้ำอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเลย
ฝนตก
ถูบ้านพี่น้องเลย เครื่องของเพิ่นก็ซักตากแล้วเด้อพี่น้องเขาตากที่ร่มเนาะเพราะว่าฝนตก โอเคพี่น้อง ล้อกระผูกไปนี่เด้อพี่น้องเด้อล้อเพิ่น ตามเมฆย่านเพิ่นเวลาเพิ่น เพิ่นดึบดึบดึบไปแล้วบางเทื่อตกนะก็เทื่อหนึ่งพี่น้องตกนะ หัววัดฟื้นเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ต้องเบิ่งได้ช่วงเพราะว่าช่วงเพิ่นจะกระดึบไป
แม่นแล้ว กระดึบ
กิ้งกระลุงกระลุงโลด
อันนี้คือกันพี่น้อง
อืม
อันนี้วางนี่ก็กิ้งตกสองเถื่อแล้ว เนาะเฮ้ย
นั่นแหละต้องต้องเบิ่งนั่นแหละ
อุบัติเหตุน้องเมฆตกวางนะก็เถื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อความจริงเด้อนี่
ขึ้นพี่เพิ่มผู้จังนะ
สามเถื่อตกสี่เถื่อแล้ว บัดนี้บ่ให้เป็นแล้วบัดนี้บ่ให้ตกแล้วบัดนี้ผูกไว้แล้วบัด
สิได้ตกหลายเทื่ออยู่แล้ว ต้องดื้อแล้ว
อืม
เริ่มแล้ว ต้องมีแนวเล่นเพิ่นอยากเล่นอยากกัดต้องไปหาซื้อเครื่องมาให้เล่นนะแบบเหงือกเพิ่นเริ่มแข็งแขวเริ่มอยากป่งแล้วบนทรง
อืม
แขวป่งแล้ว
เดี๋ยวกันทูอยู่ <laughs> ถูบ้านเด้อพี่น้องเด้อ
หอมแล้วบัดนี้ อ่านเมื่อวันนี้อ่ะ
หอมๆแมงวันกันหนีเลยเนาะ อืมอืม
แห้งเลยลงมาเลย
ค่าลูกอยู่พี่น้องว่าเมื่อบ้านเมื่อใดกับอืมคือว่าแล้วเมื่อได้วางเวียกก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ก็ค่าตาเมฆเพราะว่า ก็บ่มีไผมาเอาช่อยเพิ่นเนาะตาเมฆนี่ กับผัวหยุดมื้อนี้ก็อาศัยช่อยเมียพี่น้องเอ้ย ก็ช่อย แต่ละมื้อก็เพิ่นก็ยากลูกพี่น้องเอ้ยเฮ็ดยากลำบาก อาศัยผัวหยุดเวียกหยุดงานก็ช่อยลูกคือพี่น้องเห็นแหล้วเนาะ ฮะ แม่มันก็ถูพื้นแล้ว ก็รินแล้วเนาะนี่เนาะรินแล้วเนาะ ฝนตกรินเด้อพี่น้องเด้อคือเป็นพายุเข้าเนาะ กระดึบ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  กระดึบกระดึบกระดึบ อืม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  ยามีแฮงพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่เนาะ อืม อืมเอาหยัง อืม อืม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  อืมอืมอืม เพิ่นชื่อว่านมแล้วเนี่ยอวยมากเนาะพี่น้องเนาะอืม อืม อืมอืม ฮะกิ้ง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 พอสิเบิ่งนี่กิ้งกิ้งให้พี่น้องเบิ่งให้ป้าลุงเบิ่ง หืม
มาเลยมาถ่ายเลย
เอากิ้งนะกิ้ง กิ้งนะกิ้งนะ อืม ขัดห้องน้ำเด้อพี่น้องเด้อ นอนก็นอน <laughs> ห่าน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 สิไปไสสิไปไส สิไปไส เออ หืม เออ เออสิไปไส จักหน่อยข้อยเตะเจ้า เอาบ่เอาบ่แม่แสนี่เออ ตีก้นได้ มีบทเรียน <laughs> เพิ่นว่ากิ้งกิ้งกิ้งไปกิ้งมาเลยพี่น้อง กิ้งไปกิ้งมาแล้วตกปุ๊ ตกลงก็ให้เลยกากเลย เออ อืม คานกระดึบกระดึบดู เมฆเอ้ยเมฆ ฝนตกเด้อพี่น้องเด้อ เชื่อมก็บ่ได้พี่น้องเพราะว่าเรา แดดเนาะพักในวันศีลในมื้อนี้พี่น้อง ฝนตึกตกอย่างงี้แบบนี้ก็เชื่อมก็อันตรายเนาะเราต้องใส่ฟืนใส่ไฟเพียบพี่น้อง หลังคา อืม กิ้งไปมาแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย แต่ก็ตกปุตกปุนะลูกเนาะเจ้านี่เนาะ ยิ้มแหน่ยิ้มให้ป้าลุงเห็นแหน่ อืม บ่ยิ้มบ่หัวเลย มันเป็นแนวใดนี่ฮะ เนาะ หืม อืม นอนกิ้งไปกิ้งมานี่แหละพี่น้องเอ้ย เนาะ กิ้งเอาเฮานะ ทานกับอนามัยต่อไปเด้อพี่น้องเป็นงานแม่บ้าน อนามัยตู้เย็นนะพี่น้องเด้อน้ำอ้อยออกมาทิ่มซะเออมันบูดแล้ว
เนาะมันบ่เป็นกินแหละเนาะ
อืม
อันนี้ก็ เป็นแล้วเนาะ นี่ก็บ่เป็นหยัง หกแล้วเงียนก่อน ผักขี้เหล็กยังบ่ได้แกงอยู่ เบิ่งเด้อลูกเด้อ
นี่เบิ่งอยู่
อือ โอ้
ตาเหลือบที่พุ่นนี่เดียว
แม่เบิ่งได้ตกได้
ตั้งคอสงอกอยู่
จับแมงวันแล้วก็จับมัน
เออ
มันจะหาสิกิ่งไปเลยได้ฮะเฮ้ย
ยังยังยัง <laughs> กิ้งกิ้งอากิ้งอากิ้งอากิ้ง สิกิ้งก็ใช่ลูก
ไปยุบไปเย็บแล้ว
สิล่อบ่สิล่อบ่ เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้กิ้งเลย <laughs> ใช่แล้วใช่
มันแยกแล้วแล้วก็จามเอ็นอยู่เขาสั่งจามเอ็นอยู่
เมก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  นั่น
จามเอ็นอีกก่อนนะ
เอาใส่ล่อแล้วพี่น้องวันนี้
เออเดี๋ยวรอไว้
โอ้พี่น้องเอ้ย
เฮ้ย มึงจามเอ็นก่อนเอ็นฮอทดอกนั่งลูก
อ่าคลิปนี้ก็สิลาพี่แล้วน้องไปก่อนได้อเพียงเด้อ
ได้ปิ้ง
ขอบคุณทุกไลค์ทุกเม่นทุกคนขอมารับชมช่องกานาตาอ้นเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วเด้อจ้า